สวัสดีครับ กลับมาอยู่กับผมนะครับ การลาดกระบังนะครับ Facebook นะครับผม วันนี้ก็มานำเสนอเหรียญของวัดเขาบันไดอิฐนะครับ เป็นเหรียญหน้าซ้อนหลวงพ่อแดงนะครับ หลวงพ่อเจริญนะครับ ปี 2561 นะครับ ลักษณะหน้าเหรียญนะครับ จะเป็นผิวรุ้งนะครับ พอดีผมได้มีโอกาสไปวัดก็เลยเช่ามาบูชานะครับ แล้ววันนี้ก็มาทำคลิปให้กับเพื่อนๆนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูด้านหลังเหรียญกันต่อนะครับ ลักษณะเหรียญเป็นเหรียญผิวรมดำนะครับ ก็คือทำมาใหม่นะครับ ก็คือถ้าเป็นเหรียญของในปีที่ออกจริงๆของหลวงพ่อแดงนะครับ ก็จะเป็นปี 2512 นะครับ ก็คือหรือว่าเหรียญโบสถ์ลั่นนะครับ ลักษณะเหรียญของเหรียญอันนี้นะครับ จะสภาพเหรียญคือจะคมชัดนะครับ ก็คือทำขึ้นมาใหม่ นะครับ ก็มาดูภาพนิ่งกันนะครับ ยังไงแล้วก็ยังไงฝากกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ